สวัสดีค่ะฟอร์ดแต่ง by แอ๋นค่ะแอนแอนค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนพามาดู Next Gen Raptor ค่ะ ราคาตัวรถที่ 1,769,000 บาทนั่นเองนะคะ เป็นตัวดีเซลนั่นเองค่ะ มาเริ่มเลยนะคะ กระจังหน้าเดิมนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ มีกล้องนะคะ 360 องศานะคะ แล้วก็กันชนด้านหน้าค่ะ เป็นของ Hamer นะคะ รุ่น Atlas นั่นเองนะคะ มาต่อกันที่ด้านล่างนะคะ คันนี้ยก 8 นิ้วเลยทีเดียวนะคะ เสริมคานนะคะ เพิ่มเติมเข้ามาบอกได้เลยว่าโช้ค Fox นะคะของ Raptor นะคะ รับชุดยกได้ทั้งหมดเลยนะคะ ถือว่าสุดยอดจริง ๆ เลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านบนเนี่ยนะคะสกู๊ปนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ สันจมูกเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็โลโก้เป็นรูปม้านั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะ มีกล้องจับมีกล่องนะคะ จับระยะรถด้านหน้าด้วยนะคะ ไฟ Matrix LED นั่นเองค่ะ ยก 8 นิ้วเลยนะคะ ยกหน้า 8 หลัง 6 นะคะ นี่เลยนะคะ เสริมคอม้าเพิ่มเติมเข้ามานะคะ เพราะว่ารถมันสูงขึ้นนะคะ ต้องเพิ่มคอม้าเพิ่มเติมเข้ามานะคะ แล้วก็ซุ้มล้อนะคะ เดิมนะคะ จากโรงงานส่วนซีรีส์ยางค่ะ 37คูณ13.5 นะคะ R 22 Offset -44 เลยค่ะ บันไดข้างของ Hamer ค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อย roll bar ของ Hamer ค่ะ สติ๊กเกอร์นะคะ ไฟท้าย LED ครอบเพิ่มเติมครอบฝาท้ายด้วยนะคะ FORD กันชนท้ายของ Hamer ค่ะ ลงตัวมากๆนะคะ ใน Raptor นะคะ ยก 8 นะคะ ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องเปลี่ยนปีกนก ไม่ต้องเปลี่ยนโช้คเลยนะคะ สามารถยกได้เลย เพราะว่าในรุ่นของ Raptor เป็น Fox อยู่แล้วนะคะ สามารถใส่ด้วยกันได้นะ สุดยอดจริงๆ ใครสนใจนะคะ ติดต่อแอนเลย จริง ๆ แต่งได้ทุกรุ่นเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจยก 7 ได้ทั้งหมด ยก 8 ได้ทั้งหมดนะคะ ทุกรุ่นของ Ranger เลยนะคะ สนใจติดต่อแอนเลย 098-982-5166 ค่ะ มีไฟแนนซ์มีเซ็นเอกสารถึงบ้านไฟแนนซ์ผ่าน แอนเป็นคนขับรถส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ